สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการดาวน์รถแลกเงินนะครับ ซึ่งช่วงนี้ Facebook ของผมมันค่อนข้างจะขึ้นอะไรเกี่ยวกับพวกนี้บ่อยนะครับ ดาวน์รถแลกเงิน แล้วก็พอผมไป search หาข้อมูลนะครับ ว่าไอ้พวกการดาวน์รถแลกเงินพวกนี้ มันถูกกฎหมายหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ การดาวน์รถแลกเงินเนี่ยคืออะไร การดาวน์รถแลกเงินนะครับ คือเงินกู้นอกระบบชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคการหลอกลวงให้เกิดหนี้จำนวนมาก โดยการใช้บริษัทรถยนต์เข้ามามีส่วนร่วมด้วย แล้วขั้นตอนกลโกงของขบวนการดาวน์รถแลกเงินผิดกฎหมายหรือเปล่า เรามาพิจารณากันตามนี้นะครับ 1. ผู้ปล่อยกู้จะทำการโฆษณาส่วนใหญ่ผ่านทางออนไลน์ ต้องการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ก็อย่างที่ผมเจอใน Facebook นะครับ อาจจะมีช่องทางอื่นนะครับ พวก TikTok หรือว่าInstagram หรือ Twitter อะไรพวกนี้ก็อาจจะมีนะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ผู้ที่สนใจสมัครดาวน์รถแลกเงินทำการติดต่อ ถ้าเกิดเราสนใจแล้วก็ติดต่อเข้าไปตามโฆษณาที่เขาโฆษณามานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ผู้ปล่อยกู้จะหลอกล่อให้ผู้ต้องการกู้ทำการซื้อรถยนต์หรือจักรยานยนต์ แบบเจาะจงยี่ห้อ และรุ่นที่มีราคาสูงๆ โดยให้เราทำการวางเงินดาวน์รถเหล่านั้นนะครับ เมื่อเราทำการวางเงินดาวน์แล้วก็ได้รับรถแล้วนะครับ ผู้ปล่อยกู้จะให้เราเอารถที่เราไปวางดาวน์นะครับ มามอบให้กับเขาเพื่อเป็นหลักประกันเงินกู้ต่อมานะครับ ลูกค้าทำการผ่อนชำระเงินกู้ คืนให้กับผู้ปล่อยกู้ตามปกติ หลังจากผ่อนชำระได้ประมาณ 2 เดือน ผู้ปล่อยกู้จะให้ผู้กู้ทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ารถที่ซื้อมาถูกขโมย อันนี้คือ คนที่ เราไปกู้เขานะครับ ที่เขาให้เราไปดาวน์รถเนี่ย เขาให้เราไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ว่ารถที่เราไปดาวน์มาเนี่ยหาย ต่อมานะครับ ลูกค้านำหลักฐานการแจ้งความไปติดต่อกับบริษัทประกัน เมื่อได้รับเงินชดเชย หลังจากนั้นผู้กู้ต้องนำเงินดังกล่าวไปจ่ายให้กับผู้ปล่อยกู้ ต่อมานะครับ ผู้ปล่อยกู้จะนำรถยนต์ไปแยกชิ้นส่วน หรือหลอกลวงขายต่อให้กับผู้อื่น ว่าเป็นรถหลุดจำนำแบบไม่มีทะเบียนเป็นต้นนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำงานของพวกขบวนการดาวน์รถแลกเงินนะครับ และถ้าถามว่าดาวน์รถแลกเงินเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ การดาวน์รถแลกเงินเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นถ้าถามว่าดาวน์รถแลกเงินเนี่ยติดคุกหรือเปล่า ขอตอบเลยนะครับว่าติดแน่นอน โดยมีรายละเอียดของบทลงโทษตามกฎหมายที่ควรทราบดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหาแจ้งความเท็จ มีความผิดอาญาโทษจำคุก 5 ปี และปรับไม่เกิน 4,000 บาท ส่วนใหญ่นะครับมักจะติดคุกโดยไม่รอลงอาญา แล้วข้อหาต่อมานะครับ ข้อหายักยอกทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 กรณีผู้เช่าซื้อขายรถให้กับเต็นท์หรือบุคคลอื่น หรือนำรถไปจำนำ หรือนำรถให้เช่าต่อและติดตามรถคืนให้แก่บริษัทไฟแนนซ์ไม่ได้ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ข้อหาต่อมานะครับ ผู้รับซื้อดาวน์รถแลกเงิน ถือว่ามีความผิดในโทษฐานรับซื้อของโจร ตามมาตรา 357 ระวางจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วถ้าเกิดหลังจากที่ติดคุกจากการทำผิดกฎหมายคดีดาวน์รถแลกเงินต้องผ่อนต่อหรือเปล่านะครับ ก็หลายคนอาจคิดว่าหลังจากที่ติดคุกไปแล้วเพื่อชดเชยในความผิด ที่ได้ก่อขึ้นจะรอดตัวนะครับ แต่ที่จริงแล้วหลังจากที่เราพ้นโทษออกมาจากคุกนะครับ ก็ยังต้องทำการผ่อนชำระค่ารถที่นำไปให้นายทุนดาวน์รถแลกเงิน รวมถึงดอกเบี้ยในการผ่อนอีกด้วยนะครับ ในขณะที่รถที่นำไปจำนำเอาไว้ ก็จะถูกนำไปขายต่อหรือแยกชิ้นส่วนขายอย่างผิดกฎหมาย ก็อาจจะมีการถูกส่งไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ หรือไม่ก็เอารถเนี่ยไปแยกชิ้นส่วน ขาย แล้วถ้าเกิดดาวน์รถแลกเงินเนี่ยผิดกฎหมาย แต่เราต้องการเงินเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินทุนจริงๆ ก็ยังมีทางเลือกอื่น เช่น การนำรถไปเข้าโครงการสินเชื่อรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ของสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพียงเท่านี้ก็จะได้รับเงินทุนมาหมุนเวียนใช้จ่าย และยังไม่ต้องกังวลว่าจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกับการดาวน์รถแลกเงินอีกด้วยนะครับ แต่นะครับอย่าลืมผ่อนชำระคืนให้กับทางสถาบันทางการเงินอย่างสม่ำเสมอด้วย ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเสี่ยงกับการแบกภาระอัตราดอกเบี้ย และอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อเร่งรัดการจ่ายหนี้สินได้เช่นกัน สรุปนะครับ การดาวน์รถแลกเงินเนี่ยมันผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ แต่รับรองว่าบรรดาเหล่าผู้ปล่อยกู้นอกระบบในลักษณะนี้ จะไม่ให้การยอมรับอย่างแน่นอน แต่ถ้าถามว่าดาวน์รถแลกเงินผิดกฎหมายไหม ก็มีตำรวจและทนายหลายคนที่ออกมาฟันธงแล้วนะครับว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แถมยังมีการพูดถึงโทษที่จะได้รับอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นถ้าหากใครกำลังสนใจดาวน์รถแลกเงินขอให้คิดดีๆนะครับ แล้วหันไปพึ่งสินเชื่อเงินสดอย่างอื่นที่ถูกต้องตามกฎหมายจะดีกว่านะครับ ทุกๆครั้งที่เรามืดแปดด้านนะครับ พยายามมองไปรอบๆตัวนะครับ อย่าฟุ้งซ่านใช้สติแล้วทางออกจะมาหาเราเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ